สวัสดีครับ เพื่อนๆน้องๆวันนี้ลุงจรก็จะมาพาขายของหวานนะครับ ชื่อว่าทีระมิสุนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นอาหารของประเทศไหนนะครับ ชื่อมันก็ญี่ปุ่นเลย แต่ว่าขายในห้องอาหารอิตาลีฝรั่งเศสนะครับ และอาหารยุโรปทั่วไปครับ เป็นเหมือนอ่าคล้ายๆไอศครีมนะครับ เป็นไอศครีมครีมชีสนะครับ เป็นของหวานที่อร่อยนะครับ ชอบนิยมชมชอบนะครับ เพราะว่าใส่เหล้าด้วยนะครับ ใส่ทั้งเหล้าลำเหล้า ไวน์ไวน์นะครับ นี่ลุงจรก็จะโรยผงช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยวิปครีมครับสตรอเบอรี่แล้วก็ บลูเบอรี่ กีวีนะครับ สูตรได้ทำไว้ก่อนคลิปหน้านี้แล้วนะครับ ติดตามใครอยากได้สูตรก็ย้อนไปดูนะครับ นี่ลุงจรก็ทำเสร็จแล้ว โชว์ตอนขายนะครับ อยากได้อย่าลืมตามมานะครับ นี่ตอนท้องแล้วนะครับลุงจรขอบอก เอาเมื่อกี้เราได้กดถ่ายไหม ตอนทำอ่ะ
ลุงมันบดไหมล่ะ
ตอนแต่งกันนะ
เดี๋ยวเบิ่งแฮะ
เออ
แต่ว่าสิบ่กิน
<laughs>